กากีนัง feel like home ในครอบครัวมีอีกหลายคนพวกมึงยังให้พวกกูตายยังให้พวกกูพ่ายแต่พวกกูยังไม่ลง We make house feels like home ล้มลุกคลุกคลานแต่กูไม่จมสู้กันไปกับคนในแก๊งเอาเงินใส่ในแบงค์ Everything I made it all my own กากีนัง feel like home ในครอบครัวมีอีกหลายคนพวกมึงยังให้พวกกูตายยังให้พวกกูพ่ายแต่พวกกูยังไม่ลง We make house feel like home ล้มลุกคลุกคลานแต่กูไม่จมสู้กันไปกับคนในแก๊งเอาเงินใส่ในแบงค์ Everything I made it on my own.
สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel GGB Studio นะครับสำหรับคลิปนี้จะพาทุกคนไป Reaction เพลงนะครับเป็นเพลงแก๊งใน GTA 5M นะครับซึ่งเป็นเพลงใหม่ของแก๊ง XD นั่นเองก็เพลงนี้ปล่อยมาใน Channel ของ Ryzen XD นะครับก็ ร้องโดย NICECNX นะครับเป็น Official MV ด้วยปล่อยมา 1 วันที่ผ่านมาจริงๆเนี่ย ผมก็ไม่ค่อยได้ React เพลงแก๊งมานานละนะครับแต่ว่า ก่อนหน้าเนี้ยนะครับคลิปที่ผมลงไปมีเพื่อนสมาชิกแนะนำมาบอกเฮ้ยพี่ลอง React เพลงใหม่ของ XD ให้หน่อยนะครับผมก็ลองเข้าไปดูเฮ้ย XD ปล่อยเพลงใหม่ออกมานั่นคือเพลง XD Gang 2025 ร้องโดย NICECNX โอเคเดี๋ยวเราไป React เพลงใหม่ของ XD พร้อมกันนะครับโอเคปะเริ่มเลย
JK, really?
I'm just ready to hide.
กูเล่นเอาจริงไม่ได้ติดคอนเทนต์แก๊งมึงอย่างเสี่ยวพวกกู no comment อีโก้ในสัตว์แต่ว่ากูไม่เคยเว้นตัวไหนลับหลังใหญ่พวกกูต้องเค้นเข้ามาในแก๊งพวกกูนับเงินทองโถไอเสี่ยวรอรับเงินทอน2025มึงก็ได้แค่มองกูไม่คุยกับเด็กไล่มึงเป็นนอนมาระเบิดวงไฟเรียกกูว่า XD ตัวไหนใครเจ๋งเอามันมาวัดทีมาก็มาแก๊งมา bro มาจีเลยก็พวกมึงหายหมดเป็นศพยกทีมเข้าเมืองไม่สัตว์กูไม่ฟังพวกเสี่ยว wanna be number one เจอกันไม่เดี่ยวไฟอย่างกากปากมึงอย่างเสี่ยวเพลงมึงก็เสี่ยวแก๊งมึงก็เสี่ยวมาระเบิดวงไฟเรียกกูว่า XD ตัวไหนใครเจ๋งเอามันมาวัดทีมาก็มาแก๊งมา bro มาจีเลยก็พวกมึงหายหมดเป็นศพยกทีมเข้าเมืองไม่สัตว์กูไม่ฟังพวกเสี่ยว wanna be number one เจอกันไม่เดี่ยวไฟอย่างกากปากมึงอย่างเสี่ยวเพลงมึงก็เสี่ยวแก๊งมึงก็เสี่ยวมึงมูลรถแนสคาสองคันแกมึงหน่อยแดกให้แตก2 วันไอตัวไหนสดอยากแตกขอฟังมึงไหวเปล่าวะหรือว่าได้แค่เสียงดังวันมาเดทบอกเพื่อนที่เชื่อกูจะกี่ครั้งกลับไปดีดูร้อนร้อนหนาวหนาวไฟแกนที่มีกูรีซอมากับเป๋า I have CPU XD gang you can tell me nothing นับธนบัตรอยู่ใน hotel lobby และกูบอกพี่ให้มารอในพาร์ตี้ดูนาฬิกาได้เวลาของซีดีเคลื่อนทัพใหญ่พวกกูไปเหมือน ghost สีดำและในการใส่กระสุนอยู่บนรถ number one แก๊งที่พวกมึงต้องเคารพ enemy ที่มันตายพวกกูเอามา smoke จะเป็นมีดไม้ปืนกลางคืนกลางวันหมัดมวยควยไล่พวกกูไม่ทันฟังลูกปืนไม่มีตาส่วนมึงคือรางวัลให้มึงรีบไปขอพรกับซาตานมากัน64 City ถ้ามึงอยากมาพบอาวุธกูเต็มคลังกระสุนกูยังครบประวัติศาสตร์แก๊งพวกมึงกูอยากลบและปากดีคุยอะไรอ่ะมากันในโคกูเล่นเอาจริงไม่ได้ติดคอนเทนต์แก๊งมึงอย่างเสี่ยวพวกกู no comment อีโก้ในสัตว์แต่ว่ากูไม่เคยเว้นตัวไหนลับหลังใหญ่พวกกูต้องเค้นเข้ามาในแก๊งพวกกูนับเงินทองโถไอเสี่ยวรอรับเงินทอน2025มึงก็ได้แค่มองกูไม่คุยกับเด็กไล่มึงเป็นนอนกูมาระเบิดวงไฟเรียกกูว่า XD ตัวไหนใครเจ๋งเอามันมาวัดทีมากับมาแก๊งมา bro มา G แล้วก็พวกมึงหายหมดเป็นศพยกทีมเข้าเมืองไม่สัตว์กูไม่ฟังพวกเสี่ยว wanna be number one เจอกันไม่เดี่ยวไฟอย่างกากปากมึงอย่างเสี่ยวเพลงมึงก็เสี่ยวแก๊งมึงก็เสี่ยวกูมาระเบิดวงไฟเรียกกูว่า XD ตัวไหนใครเจ๋งเอามันมาวัดทีมากับมาแก๊งมา bro มา G แล้วก็พวกมึงหายหมดเป็นศพยกทีมเข้าเมืองไม่สัตว์กูไม่ฟังพวกเสี่ยว wanna be number one เจอกันไม่เดี่ยวไฟอย่างกากปากมึงอย่างเสี่ยวเพลงมึงก็เสี่ยวแก๊งมึงก็เสี่ยว
ครับก็จบลงเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับเพลงใหม่ของ XD XD Gang 2025 นะครับร้องโดย NICECNX ด้วยนะครับปกติเนี่ยก็ไม่ได้เห็นเพลงแก๊งที่ร้องโดย NICECNX เลยนะครับซึ่งไม่รู้ว่าเคยร้องเพลงแก๊ง GTA มาก่อนหรือเปล่านะแต่ว่าครั้งนี้น่าจะเป็นครั้งแรกที่ผมได้ฟังนะสำหรับ NICECNX ที่ร้องแบบจนเต็มเพลงเลยจบเพลงเลยนะครับก็ถือว่าเป็นเพลงที่เดือดนะจังหวะคือแบบ แรปอะจังหวะแบบไม่ทิ้ง beat เลยนะครับแล้วก็ MV ก็ทำออกมาได้ดีก็จะมีช่วงหนึ่งนะครับที่มีฉากที่พี่เปา I have CPU เข้ามาอยู่ในเฟรมด้วยแล้วก็เป็นจังหวะร้องที่พูดถึง I have CPU ด้วยคือจังหวะมันได้ลงตัวพอดีเลยนะครับก็ถือว่าเป็นเพลงแก๊งที่ฟังแล้วแบบสนุกนะครับจังหวะแบบโยกๆเนาะก็ลองเข้าไปฟังกันได้ครับสำหรับเพลงใหม่ของแก๊ง XD นะครับสำหรับแก๊งนี้ปัจจุบันตอนนี้น่าจะเล่นอยู่ใน 64 City นะจากที่ฟังในเพลงนะครับก่อนหน้านี้เหมือนกับว่า 64 บิตไหมชื่อเมืองนะครับหรือว่าเปลี่ยนเป็น 64 City แล้วอันนี้แอดก็ไม่ทราบเหมือนกันถ้าเพื่อนๆคนไหนทราบก็ลองคอมเมนต์ใต้คลิปมาได้นะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ก่อนจากกันไปฝากทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ